รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง คิดถึงแชร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ค่ายทองฑีฆายุค่ะ วันนี้นะคะกิ่งนะคะก็จะพากู๊ดนะคะกับคุณผู้ชมนะคะ มาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือว่าขี่ม้านั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ๆทหารเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรมาให้พวกเราทำกันบ้างค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม พอมาถึงค่ายทองฑีฆายุแล้วนะคะ สิ่งแรกๆที่ต้องนึกถึงก็คือเรื่องของกิจกรรมการขี่ม้าค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มีผู้พันธราธรค่ะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราฟังกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ อยากจะถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการขี่ม้าแล้วก็กิจกรรมที่ที่ค่ายนี้มีอะค่ะผู้พัน
อ๋อครับ สำหรับค่ายตรงนี้นะครับ ชื่อ ค่ายทองฑีฆายุ
ค่ะ
กรมการสัตว์ทหารบกนะครับ และกรมการสัตว์ทหารบกนั้นภารกิจในการใช้สัตว์ทางทหารนะครับก็มีทั้งม้าลาล่อและก็สุนัขทางทหาร
อ๋อ
แต่ณจุดตรงนี้นะครับเป็นชมรมกีฬาขี่ม้ามีภารกิจ ในการฝึกสอนการขี่ม้าเบื้องต้นให้กับกำลังพล แล้วก็หลักสูตรทางทหารของโรงเรียนทหารการสัตว์
อืม
ในช่วงเวลาที่หลักสูตรยังไม่เข้าเราสามารถจะช่วยเหลือสังคมอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
นะครับก็รับการฝึกสอนขี่ม้าเบื้องต้นให้กับ
ผู้ที่สนใจ
รอบๆสนใจ
อืมแต่ตอนเนี้ยหนูสงสัยนิดนึงอะค่ะผู้พันที่บอกว่าฝึกทหารในการ
นะครับให้กับทั้งเยาวชน
ขี่ม้าตอนนี้เราไม่ค่อยได้
ขี่ม้า
ทหารเราก็ไม่ได้ขี่ม้าไปแบบไปรบไปออกศึกไปอะไรแล้วอะค่ะหน้าที่ของทหารที่ในการฝึกม้าเนี่ยค่ะแล้วในการขี่ม้านี่มีใช้ในตอนไหนบ้างอะคะ
ก็จะมีการใช้ในพระราชพิธีต่าง
อ๋อค่ะ
อ๋อที่เห็นถ้าคนที่เขาจะมาขี่ม้าเนี่ยค่ะคือเขาก็ต้องรู้เบื้องต้นก่อนเลยว่า
ๆนะครับ ครับ
อือฮึ
อันตรายที่จะเกิดจากการที่เราต้องขี่ม้ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ นะครับตั้งแต่เริ่มแรกปั๊บเราจะต้องรู้ก่อนว่า อันตรายของม้ามีอะไรบ้าง
อะไรบ้างอะคะ
นะครับ ฟัน
ความ
สามารถกัดได้นะครับ นะขาหน้าเขาสามารถจะโขกได้
อืม
ขาหลังสามารถเตะได้
อืม
อื
หัวเขาถ้าเราไม่ระวังนี่เขาอาจจะโขก
ปัด ปัดหน้าโดน
ครับเพราะฉะนั้นเรา
หน้าโดนหัวเรา
ถ้าจะขี่เขาเนี่ยเราจะต้องรู้และอันตรายของเขายังไง
ก็คือเริ่มก็คือต้องรู้จักตัวม้าก่อนเลยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็
นิสัยเขาด้วยอย่างนี้ปะคะ
ครับนิสัยแล้วการที่เราจะเข้าหาเขา
เพราะแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน อ๋อควรจะเข้าหาแบบไหนถึงจะปลอดภัยกับเรา
เข้าหาแบบไหน
แต่จริงๆม้าเป็นสัตว์ใหญ่มากเลยนะคะผู้พันในการขี่อย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นขี่ม้าเลยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะนอกจากรู้เรื่องม้าแล้ว
ครับ ครับ ก็ เราก็จะต้องรู้เกี่ยวกับ การบังคับเขา
อ๋อค่ะ
นะครับ
พอพูดถึงม้าเนี่ยเป็นสิ่งที่อย่างเด็กๆหรือแบบหลายๆคนเนี่ยจะชอบมากเลยนะคะผู้พันพอพูดแบบขี่ม้าทุกคนอุ้ยอยากไปอยากไปมากเลย
ใช่ ใช่ใช่
มันทำให้แบบเด็กๆเขามีสมาธิมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่จริงๆ
นิ่งขึ้นมีสมาธิ
เออ
ครับ
มากขึ้นแต่ว่าก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม
อืม
เด็กพิเศษเขาให้ความไว้วางใจ ต่อบุคลากรของเรา
อ๋อ
ก็เรามีการปฐมนิเทศเราจะบอกว่า
อ๋อ
มีการจูงคนจูงหนึ่งคนแล้วแล้วก็มีคนป้องกันอันตรายซ้ายและขวา
ค่ะ อ๋อคือปลอดภัยแน่นอน
ครับ แล้วก็มีครูกลางวงคอยบอกกิจกรรมว่าจะให้เขาทำไง
อืม
เพราะถ้า ขึ้นหลังมาแล้วก็เดินเฉยๆเนี่ย เด็กก็คงไม่ได้อะไร
ใช่
ก็ได้แต่กล้ามเนื้อกับสมาธิแต่นี้เขาในการเพิ่มเติมในสมาธิก็มีกิจกรรมเช่นเอาลูกบอลเนี่ยโยนเข้าตะกร้าในขณะที่ม้าเคลื่อนที่
อ๋อ
อืม
แสดงว่าขี่ม้าเนี่ยมันดีจริงๆนะคะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะคะขนาดเราเนี่ยโตแล้วยังอยากจะขี่ม้าเลยอะค่ะยัง
ใช่
ครับเดี๋ยวผมมีครูนะครับมีครูที่จะสอน
ไงเดี๋ยวรบกวนให้ผู้พันสอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ไปดีกว่า
ขี่ม้ากันดีกว่า
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครู
หลังจากครับ
ประยุทธ์นะคะ
หลังจากที่เราเดินดูม้ากันแล้วนะครับ ต่อไปแล้วเราจะ
ค่ะ
แนะนำเรื่องการขี่ม้า
ค่ะค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราจะมาขี่ม้าเนี่ยนะครับเราควรที่จะ
ค่ะ
ให้รู้นิสัยเขาหน่อยนิดนึงรู้จักนิสัยดีแล้วนะครับเราก็ มาดูรู้จักเครื่องม้าบ้างนะครับ
ค่ะ
ข้างหน้าที่อยู่หัวม้าเนี่ยเขาเรียกว่าขุมขี่นะครับขุมขี่ครับอย่างสายที่เราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ขุม
คือสายบังเหียนนะครับ
อ๋อค่ะ
ไว้สำหรับควบคุมม้านะครับ
อืมค่ะ
ในส่วนนี้เขาเรียกว่าดั้งสายรัดดั้ง นะครับ อันนี้ก็สายรัดคางนะครับถ้าอยู่ใต้คอก็สายรัดคอ
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่กระหม่อมก็สายรัดกระหม่อม ถ้าอยู่ที่หน้าผากก็สายรัดหน้าผาก
ค่ะ
นะครับ ดูรวมๆโดยตำแหน่งนะครับ อย่างส่วนที่สองนะครับสำหรับเครื่องม้าก็จะมีอาน นะครับอาน นะครับอานม้าขี่ อันนี้เขาเรียกว่าอานแบบทั่วไปอานก็มีหลายประเภทนะครับอานหลายแบบก็จะมี สายโกลน
เอาเท้าใส่เหรอ
เท้าใส่ครับนี่เหล็กโกลนครับสำหรับเวลาเราขึ้นขี่ใช้เท้าพันเป็นการเป็นที่พักเท้าเป็นที่พักเท้านะครับ
อ๋อ ค่ะ
หัวอานนะครับ แล้วก็แท่นอาน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาข้างในก็จะมี สายลังนะครับ
โอ้โห
สายลังนะครับ สายลังสายระทึบนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่ต่อยึดอยู่กับสายระทึบผูกอานให้อยู่ติดกับตัวม้าทีนี้เราจะมาขึ้นม้า
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ขึ้นไปได้แล้ว
ก้าวเลยครับก้าวมั่นใจก่อนนะครับ โอเคนะครับเดิน
คุณผู้ชมคะ
เหนื่อยมากเลย
ขี่ม้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะถือได้ว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าสนุกด้วยนะคะคุณผู้ช่มและเนี่ยแหละค่ะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเลยนะคะการเป็นทหารนั้นไม่ได้มีแต่เรื่องของภารกิจความมั่นคงของชาติเท่านั้นนะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
ยังมีเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้ด้วยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ถ้าสนใจขี่ม้าก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะคะค่ายทองฑีฆายุค่ะ
แบบ ค่ะ
พี่ๆทหารที่นี่เขายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
น่ารัก ทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ช่วงหน้านะคะถ้าอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรนะคะให้ทานกันในวันนี้หรือว่าลองทำกันดูนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ